บางกอก
บางกอกจ้าจ๋ามาแล้วจ้า จากกระแสร้อยทองที่กระหึ่มวงการอยู่ในขณะเนี้ย ไม่มีไม่มีที่บรรดาไฮโซ love love ของเดียนจะยอมตกเทรนด์ก็คุณคุณเธอเล่นต่อแถวจองคิวร้อยทองกันข้ามปีเลยทีเดียวแหมไม่รู้ว่าเป็นเพราะได้พรีเซนเตอร์ดีอย่างสามสาวเกิร์ลกรุ๊ปนี้หรือเปล่าสิคะ
คือจริงๆแล้วเป็นคนใช้แรกๆมากกว่าค่ะนะคะแต่ก่อนก็ทำนิดนึงทีหลังนี่ก็มาทำเพิ่มจนเต็มหน้าค่ะคือทั้งหมดรวมกันนี่คือเก้าค่ะมีคนมาสอบถามเยอะมากเป็นยังไงมั่งปลอดภัยไหมได้ผลไหมจองคิวก็คือเพื่อนๆที่จองคิวเนี่ยก็คือต้องประมาณปลายมกราจองตั้งแต่ธันวากันนะคะ
สองเส้นนะคะ ค่อนข้างจะศึกษาทางอินเทอร์เน็ตมาพอสมควร แล้วก็ถือว่าในส่วนนี้ได้ทดลองทำแค่สองสองเส้นเป็นการเริ่มต้นในการร้อยทองของของตัวดิฉันเองนะคะ ค่อนข้างมั่นใจในการร้อยทองของเมืองไทยอะค่ะ
พี่ทำเดือนเมษาปีนี้ แล้วก็ตอนหลังมาทำอีกครั้งหนึ่งก็เมื่อเดือนสิงหาอีกครั้งหนึ่งอยากให้สวยขึ้นนะคะก็เลยมาเติมใหม่เมื่อเดือนที่แล้วค่ะทั้งหมดพี่ทำสิบเจ็ดเส้นใหม่ๆก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ที่เขาบอกว่าทองไปสร้างคอลลาเจนบนใบหน้าก็กลัวเหมือนกันพอทำแล้วเนี่ยแบบประทับใจแล้วก็หมอเดือนหน้ามาพี่ก็จะมาทำอีกทำเพิ่มอีกสักสองเส้นสามเส้น
ไงล่ะคะพี่ไฮของเดียนต่อให้ทองหยองจะแพงสักแค่ไหนอย่าว่าแต่ซื้อมาประโคมใส่เลยร้อยทองเข้าไปไว้ในหน้ากันซะเลยไฮกว่าเยอะ
บางกอก